ไม่ต้องไปแจมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ไม่ตายไม่โดนระเบิดตาย เอาหนน
เอ้ยใครยิงกูไม่โฉมาเว้ยจะมาแล้วตำรวจเต็มเลย
จากไอแซคนิวตัน ผู้ค้นพบ
กลัวมันเยอะว่างั้น
ผู้ค้นพบความคมของกระสุน
เอ้ยพ่อผมเก่งเยอะนะ
ไอแซคนิวตันคือผู้ ค้นพบกระสุน ไปไปเวลา ยิงเราเวลา เฮ้ยหลังมึงเข้าหลังมึงเข้ามึงเข้า
เราเราสามสี่ตัว
โอ้ยควายยิงก็ไม่คมจะมายิงอีกสัตว์
ผมพ่อมึงละ โดนโดนถ้าไม่ไหวมึงวิ่งมา ตายหนึ่งเลยไอ้ควาย
สว่าง
มืดไปหมดควาย
อะไร ชอบโดนปากดี
ยิ้มดาวยิ้มดาว
เอ้าแต่อีกหนึ่งพี่เต้
มีกันยิ้มดาวด้วย
แต่อีกหนึ่งแต่อีกหนึ่ง
เดี๋ยวหัวก็แตกหรอก
กูคิดอยู่ด้วยว่ะ
ตอนนี้มันอยู่ฝั่งแถว
แตกสามแตกสาม
เดี๋ยวอยู่หลังบ้านอ่ะ โอ้ยไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
แต่พี่เต้อยู่ คุมไว้แป๊บนึง ไอหนึ่งแต่
มาแล้วกูเก่งหาหอละ
ไหวอยู่ไหวอยู่พี่ไหวอยู่
พี่เต้ดีไปแล้วนะ
เข้าไม่ได้พี่มันดักไอ้นู้นดักสามจีอ่ะ โอเคพี่โอเค โอเคพี่อยู่บ้านหนึ่งตอนนี้
ตอนนี้มันดักสามจีใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสไนไปยิงแม่ง
พี่พี่แต้มออกพี่แต้มพี่แต้มยี่สิบสองดาวสอง
ไอ้เสื้อสีแดงยังไม่แตกใช่ไหมแตกแล้วเปล่า
ตายแล้วตายแล้ว
แต้ม
เออ โอ้ย โอ้ยแหละค้างเลยอ่ะ โอ้ยแบบว่า
แตกหนึ่ง นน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 ถอยมานนถอยมาวิ่ง
เอ้ยสามแยกเข้านะระวังสามแยกเข้า
ไม่นนวิ่งเออ
พี่พี่แต้มแตกเหรอ
ขอนะผมเลยไม่ยิงผมผมกลัว
ได้แค่นี้เหรอจ๊ะ
พี่เต้ต้องยิงไว้อยู่ห้องในนะอย่ายิงนะ
แตกแตกแล้วหนึ่ง
ไอ้ทะโลแตกเราค่อยวิ่งถอย
เอาผมยิงให้ผมยิงให้ระวังมายุน
ไอ้เหี้ยตะกี้แม่งโอ้โหเปายิงก็ถึกเลยสัตว์
ลำ
เออลงมาเนี่ยรับตี้ดิ
เสื้อสีแดงมาแล้วเสื้อสีแดง
มันดูดของมันดูดของพี่แต้มไปอ่ะ
เออช่างมันช่างมัน
มาอยู่หน้าบ้านตัวหนึ่งหน้าบ้านอ่ะ
อันดับห้าอันดับห้า
หน้าบ้านเข้าไปแล้วระวังนะ
อันดับห้าอันดับห้า อันดับห้าตีกูก่อนอันดับห้าเดี๋ยวนึง
ที่ผมได้อันดับสี่อ่ะ
ไอ้นนตี้
อันดับห้าอันดับหกแล้วมิสเตอร์โรบิน อันดับหกแถวสอง
แล้วก็ สี่สี่นนสิบสี่ด้วย
พี่แต้มมันเก็บของพี่ไหม
ช่างมัน
หน้าบ้านไอ้นู้นบ้าน โอ้ยมาพี่ดีไอ้นู้นสาวไอ้นู้นเข้าอ่ะ เฮียต้องไปหัวเคนยิงเรา
ใจหนึ่งใจหนึ่งเจ็ดพันเหรอ
โอเคผ่านผ่าน หน้าบ้านมันมีแตกหนึ่งแล้ว
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ ไปแว่นด้วยเดี๋ยวแว่นดิ้นลงไปนะ ไอ้ใครใช่แว่นดิ้นลงมาปั๊มให้หน่อยนะใครอยู่มาพี่แต้ม
ทำไม
ถ้าเดี๋ยวมันมีไอเอสไอแว่นดิ้นลงมาไอ้นนท์ผมก็พี่
เออ
เออ
ใจหนึ่ง
มันแย่เลย ฮะ
ไม่ตาย หลังบ้านตาย
พี่แต้มพี่แต้มไอ้แว่นลงแล้วปั๊มย้ายมันหน่อย
ทำอะไรทำอะไร
โอเค ไอ้นนท์นนท์เตรียมตีเลยตีไม่ได้อีก
โคตรเยอะเลยเฮีย
เจ็ดพันเป็นขายวะ
ข้างบ้านข้างบ้านนนท์ ขวาฝั่งขวามึงจะมีลายิงไอ้แต้ม
เก็บเก็บไอดีเอ็กไปเมื่อกี้ปั๊มไม่ผมมาเก็บไป
พี่แต้ม พี่แต้มเก็บเหรียญไปไว้เมื่อคืน
เอ้ยผมเกิดป่าบีดีว่ะ ในเมืองเข้ายากจังอ่ะพี่ โอเคโอเค ผมไปอีกหลายรอบแล้วเนี่ยเข้ายากอ่ะ
แคนเจ็ดพันลงตัวเปล่าเว้ย
โอเคโอเค
สามสิบสามสิบบวกพวกมันอ่ะ
เออเจ็ดพันลงตัวเปล่าอ่ะเนี่ยป่าบีดีเต็มหมดเลยลงเลยว่ะ
ผมไม่อยู่บนหลังคาเต็มเลยว่ะ
ผมนี่แหละ เปลี่ยนแม็กเฉย
ดักเกินวะพวกเราดักเกินดีกว่า
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เกลียด
ถ้ามันจะปีนราวฝั่งขวามือมึงยิงไปเลย
ตาย
โอ้โหกูตายเฮ้ย
แต่ เออ
แล้วนะครับ
พี่แต้มเล่น
แล้วสิบเจ็ดสิบเจ็ดลงมาสิบเจ็ด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่แต้มพี่แต้มแกะเว้นเว้นเล่น
ฮะ
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด เออไม่ต้องหัวของก่อนด้วย
เออ เกียร์อะไรวะ ฮะ เออ ไป
กูตังเตะ
ไม่เจอว่ะมันมีปืนมันมีปืน หลอกหลอก
นี่ไงพี่เต้หน้า
เฮ้ยเหี้ยแต่ไอ้สัตว์เอ้ย
เก็บแอร์เว้นพี่เต้
เนี่ย
โอ้ย ถ้าไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาสัตว์
ไม่ไม่คนนี้แหละ
เออ พี่ได้ผมตายแล้วเจ้ เก็บเลย เจ็ดแม่ผ้าไอ้สัตว์ตะเกีย
กับพี่แล้วว่ะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตะกี้แม่งโอ้โหไม่ผมไม่ได้ยินเสียงปืน ตะกี้ผมไม่ได้ยินเสียงนี่เสียงเท้าไอ้เหี้ย
ของเขา
เอาไป
นี่ไงตายไปห้าตัวเนี่ยเกิดลงกระเป๋าอะ
สามจีระวังนะขโมยสามจีอ่ะ
มีระเบิดอยู่เนี่ย
นี่ไง
สองคนแล้วอ่ะ
ดักเกิดไว้ตัวหนึ่งดักเกิดไว้ตัวหนึ่งแคมมันลงแต่ตัวเปล่า
บ้านได้กี่ตัวพี่ ลงได้
โอ้ยได้หนึ่งหลังบ้านหลังบ้านหน้าบ้านเอ้ยหน้าบ้านไม่มีเลยอยู่หลังบ้านหมดเลย
หลังบ้านแม่งดักไม่ไม่ให้เพื่อนมันไม่ให้เข้าเลยอะ
แม่งไม่เข้าเลยแม่งไม่เดินเข้าบ้าน
ทางไฟอ่ะเข้าได้
ไปหลายรอบแล้ว เข้ายากเลยนะ
หลังบ้านอะพี่ เอาเคลียร์หน่อยดิพี่
ใครอยู่หน้าเขาพี่บาสเหรอ
ผมผมผมแบงค์แบงค์
ใครอยู่หน้าเขาใครอยู่หน้าเขา
แบงค์แบงค์
แบงค์เหรอ
เออลอย